นี่ก็คือตัวรถรุ่น Raptor ที่เรางัดกันชนหน้าเดิมออกไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยกันชนหน้าเขาจะเป็นแบบนี้อ่าแล้วทีนี้เราจะเสริมความแกร่งด้วยชุดกันชน Hamer ค่ะ นี่เป็นตัว Atlas นะ มีไฟ Sequential นะคะ เสริมความแข็งแรง สามารถที่จะใส่ winch ค่ะ ตัวนี้เราใส่เป็น winch ไฟฟ้าข้างหน้าไปด้วยก่อนที่จะใส่กันชนหน้าทับเข้าไปนะคะ เพราะเขาทำช่องไว้สำหรับใส่ winch ให้เลย ตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ปอนด์นะคะ หรือว่าลากได้ราวๆประมาณ หก ตันนะหุยแข็งแรงมากเลยนะคะ ก็ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ อุปกรณ์พวกนี้ก็คือสามารถช่วยเราได้เลย อย่างตัวกันชนหน้าตัวนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบแผลเล็กแผลใหญ่คือตัวกันชนอ่ะเขาเอาอยู่หมดเลยนะคะ ลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตัวนี้คุ้มค่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เล็กหรือเหตุการณ์ใหญ่เนี่ยเอาอยู่ทั้งหมดเลยค่ะ รอยข่วนเล็กน้อยอะไรเนี่ยคือแบบ เรื่องเรื่องเล็กไปเลยอ่ะ นี่แล้วดูด้านข้างนะคะ เราเปลี่ยนเป็นตัวบันไดข้าง Shadow มีลูกค้าเนี่ยเอาไปงัดกับ barrier มาแล้วนะ เพราะว่าช่วงตัวรถของ Raptor เนี่ยเขายาวเนาะบันไดข้างตัวนี้ก็เลยช่วยซับไว้นะคะ ไม่ให้ตัวสีเนี่ยถูกทำลายหรือว่าถูกกระแทกนั่นเอง และอย่างด้านท้ายนะ เหตุการณ์ที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือมีรถด้านหลังมาชนตูดค่ะ เพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเลย รถด้านหลังนะคะ เขาไม่เบรกไงเขามาชนท้ายจังๆเลยค่ะ ด้านหลังแล้วข้างหน้ารถคันนั้นคือเละไปเลยนะคะ เข้าจนถึงหม้อนงหม้อน้ำเลย เพราะว่าเราใส่กันชนท้ายของตัวนี้ แล้วก็มีห่วงบอลด้วย คือห่วงบอลอะทะลุหม้อน้ำหน้ายู่ไปเลยอะ แล้วเดี๋ยวคันนี้เสร็จแล้วจะรีวิวให้ดูกันเต็มๆอีกทีหนึ่งนะคะ